9 10กลับหลังหันเก่งมากค่ะเอาแล้วเดินกลับมา อ้าวน้องซีซีเต็มตัวค่ะเดี๋ยวรอพี่วีนัทเดินขึ้นไปก่อน นั่นแหละอ้าวซีซีเดิน ถูกต้องค่ะลูกเก่งมากค่ะ โบกไม้โบกมือได้นะคะ เด็กๆเดินลงเวทีแล้วยืนรอด้านหลังถูกต้อง น้องซีซียืนที่จุดสีดำเลยลูก วีนัทเดินไปแล้วเอาซีซีเดินมาเลยค่ะ ซีซีเดินมาหาคุณครูตรงนี้เลยมานี่เลยมานี่เลย อ้าวกำลังหันได้เลย เดินตรงไปเลยลูกเดินตรงไปได้เลยนะคะ และเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวไปหาพี่ผู้ชายเสื้อสีดำลูก อ้าวต่อไปน้องเมย์ค่ะ เดี๋ยวขึ้นที่หลังเลย อาจารย์ก่อนหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดพี่เดี๋ยวน้องๆก่อนพี่อย่าเพิ่งปล่อยน้องมาแป๊บหนึ่ง พี่อย่าเพิ่งปล่อยน้องขึ้นมานะคะ ไหนเรียงลำดับหรือยัง เรียงลำดับหรือยังคะ กระโปรงหนูหลุด อัญญานะคะแม่น้องอัญญากระโปรงน้องหลุดนะคะเดี๋ยวช่วยดูกระโปรงให้น้องด้วย อ่ะแล้วหนูเรียงมาแบบนี้ลูก ถูกต้องค่ะเอาเดินไปลูก นะคะเดินมา เลี้ยวลง ไปเดินมาเลยลูกหนูเดินมาเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องโพสนะคะเด็กๆเดินรอบได้เลยอ้อมครูได้เลยค่ะ นั่นนั่นนั่นทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลังทางนี้ นั่นแหละเอาอ้อมเลยอ้อมทางนี้อ้อมทางนี้ครับ อ้าวนั่นแหละ พี่เอกจับเลยนะคะจับให้เรียงไปทางนี้ก่อน เดินวนเลยถูกต้องค่ะไม่ต้องคิดลูกไม่ต้องคิด นะคะเอาเดินเก่งมาก ทางนี้ลูกทางนี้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  อ้อมสิครับอ้อมอ้อมอ้อมครับ โหเก่งมากอ้อมเดินอ้อมคุณครูเลยค่ะ เดินให้เท่ากันค่ะเอาเดินมาพร้อมๆกันดูซิเดินพร้อมกันไหม พอจบที่ตรงนี้เด็กๆสวย
ถ้ายิ้มจริงๆอ่ะ อ่ะเดินไปข้างหน้าเลย น่ารักมากอ่ะกระต่ายของเรากลับมาเลย กระต่ายกระโดดไหมกระโดดจึ๊ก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 อ่ะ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 โอเคโอเคโอเค น่ารักอ๋อหัวจะหลุดเลย อ่ะต่อไป น้องซีซีเดินได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะลูก อ่ะเดินเลยเดินเลย สวยมาก โอ้โหเซ็กซี่มากโอ้โห ซีซีน่ารักมากวันนี้ แต่งตัวมามีกล้องส่องทางไกลนะคะไม่เสือเลย โอ้โห เยี่ยมมาก เยี่ยมมากอ่ะระวังบันไดลูก โอ้โห มีกระรอกด้วยอ่ะลงทางนู้นเลยค่ะ และแฟชั่นโชว์ของเราจะปิดท้ายที่น้องวิสกี้ วิสกี้ไปหาคุณพ่อ น่ารักมากอะกระต่ายของเรากลับมาเลย กระต่ายกระโดดไหมกระโดดจึ๊ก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 อ่ะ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 โอเคโอเคโอเค น่ารักอ๋อหัวจะหลุดเลย อ่ะต่อไป น้องซีซีเดินได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะลูก อ่ะเดินเลยเดินเลย สวยมาก โอ้โหเซ็ก ว้าวโอ้ย สีสีน่ารักมากวันนี้ แต่งตัวมามีกล้องส่องทางไกลนะคะด้วยเสือเลย โอ้โห เยี่ยมมาก เยี่ยมมากอ่ะระวังบันไดลูกโอ้โห มีกระรอกด้วยอ่ะลงทางนู้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เออเออทุกคนค่ะโบกมือให้เด็กๆได้นะคะเออไป โอ้ไปเลยเออ เด็กๆค่ะโชว์ลีลาท่าทางเต้นกันสักหน่อยดีกว่าแล้วเต้นเลยเต้นเลย เออเออเอายกยกหน่อยแล้ว ใส่เอวใหญ่เลย พร้อมแล้วหนึ่ง สองสาม โอเค ทีนี้ จับเหรียญลูกจับเหรียญเหรียญเหรียญ จับเหรียญแล้วชูไปข้างหน้าหน่อยค่ะ ชูเหรียญหน่อย